มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สองผัวเมียซื้อรถมือสอง ขับยังไม่ถึงบ้าน งานเข้าเต็มๆค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้รถยนต์ส่วนบุคคล ที่บริเวณถนนสาย สามสี่ห้า ปทุมธานีบางบัวทอง ใกล้กับโรงพยาบาลปากเกร็ดสอง ตำบลคลองข่อย อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ เร่งระงับเหตุค่ะ ที่เกิดเหตุนะคะ พบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นโคโรนาสีเขียว จอดอยู่ข้างทางนะคะ ซึ่งเพลิงกำลังลุกไหม้เสียหายเกือบทั้งคันค่ะ โดยมีผู้ขับรถบรรทุกปูนจำนวนสองคันนะคะ ขับผ่านมาในที่เกิดเหตุ จึงได้ช่วยกันเอาน้ำในรถบรรทุก ดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้นะคะ โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ และจากการสอบถามนางสาวเนนเนตรพิมพา และก็นายชยุทธพงษ์พรหมเกษา สองสามีภรรยาเล่าว่าตนเอง ได้มาซื้อรถมือสองคันดังกล่าวแถวปากเกร็ดในราคา สองหมื่นสองพัน บาท ซึ่งตนทั้งสองคนก็จะขับรถดังกล่าวกลับบ้านที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ พอขับรถออกมาได้ไม่นานก็มีควันพุ่งขึ้น ที่ห้องเครื่องกระโปรงรถด้านหน้านะคะ เลยรีบจอดรถแล้วก็รีบออกมาจากรถค่ะ ก่อนที่เพลิงจะลุกไหม้รถได้รับความเสียหายทั้งคัน ซึ่งตนทั้งสองคนก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุเพลิงลุกไหม้ในรถนั้นเกิดมาจากอะไรค่ะ เบื้องต้นนะคะ รถคันดังกล่าวนะคะ ไม่ได้ติดตั้งระบบแก๊สนะคะ แล้วก็ไม่มีประกันภัย เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวทั้งสองคนให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ ที่สภ.ปากเกร็ดค่ะ ก่อนจะส่งรถให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผู้เสียหายจะเรียกเต็นท์รถมาตกลงค่าเสียหายอีกครั้ง เนื่องจากรถเพิ่งจะขับออกมาจากเต็นท์รถมือสองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ